หลังจากที่เรานอนน้อย เราเป็นแปลกๆบ้างแล้วทุกคนในไลฟ์กับในคลิปก็
นอนเยอะไม่ใช่เหรอ
เออนอนน้อย <laughs> นอนเยอะแล้วทุกคนในไลฟ์กับในคลิปก็บอกว่าเออลองตรวจดูอีกทีดีไหมว่าเป็นยังไง
แล้วไงต่อ
เพราะว่าผ่านไปหลายวันแล้วอาจจะแบบว่าอัปเดตก็ได้อะไรเงี้ย วันนี้เราก็เลยมาค่ะ เราพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจทุกหนึ่งอาทิตย์กันไป
ตรวจเลยตรวจเลย
แล้วก็ตื่นเต้นทุกวันเลยนะตื่นเต้นทุกครั้งเลย
ใช่
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย เคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้น
เป็นยังไงบ้าง
ไม่อะ
ไม่อะไร
ไม่มา
เหรอ
เนี่ยตรวจทุกครั้งแล้วก็ลุ้นทุกครั้งใจเต้นแรงมาก
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าน้องก็ยังเป็นขีดเดียวอยู่เลย
เออต้องรอไหมหรือว่าดูได้เลย
ดูได้เลยเขาดูแล้ว
โอ เค ไปไหนนะเดี๋ยวก็มา
ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือน
ไม่มีจางๆอะไรเลย
ไม่มีหรอ
ไม่มีเลยเนี่ยเขาพยายามมาขยายมาส่องแล้วไม่จางไม่เลยเลย
อ่า โอเคไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าค่อยตรวจใหม่
โอ้ย
หากดาวได้ยินคำอธิ
เขานอนน้อยป่ะเขานอนเยอะป่ะขี้เกียจเหรอ
ไม่รู้
<laughs> เออ
จะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่